เฮ้ย มึงเป็นอะไรเปิดประตูมาคุยกันก่อนเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย ออกมา มาข้างนอกโหใจเย็นดิวะ เป็นไรเนี่ย
โดนทิ้งอะดิ ต๊อบกับป๊อปอะผ่านอุปสรรคอะไรมาด้วยกันก็เยอะ ทั้งพ่อแม่อีกเรื่องอะไรอีกกี่ปีเนี่ยกี่ปี
โอ้ยแค่นี้เองโดนทิ้งเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ ไปแคร์อะไรจักรจันทร์หอการค้าก็มีเนี่ยยังว่างติดต่อให้ปะ
จักรจันทร์
ใช่โอ้ยไม่เป็นไรหรอกชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมอนะสู้ๆสู้ๆนะเพื่อน
เก็บเอาไว้บูชาเถอะ
เฮ้ยอ๋อมเป็นไร
แก
แก
ฉันท้องอ่ะ
เฮ้ยแกใจเย็นๆเดี๋ยวมันต้องมีทางออก
ฉันไม่ไหวแล้วแก
แกใจเย็นดิเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อแม่ดูก็ได้ ใจเย็นอย่าร้องแกต้องมีทางออกนะพ่อแม่แกไม่ว่าหรอกค่อยๆคุยกับเขาดู
ฉันจะเอาหน้าไหนไปบอกพ่อกับแม่แก
เฮ้ยแกต้องลองคุยกับเขาดู มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เราอะชอบคิดไปเองใจเย็นๆแก โอ้
สายสมอนเกรดออกแล้วรู้ยังเดี๋ยวดูของกิฟก่อนนะ ทำไมได้0.99อ่ะ อาจารย์แม่งมั่วปะเนี่ย เอาไปดูไป
เฮ้ยกิฟ3.99เองอะ อีก0.01หายไปไหนอะ
เฮ้ยปิ่น4 โมงแล้วหวยออกแล้วมาฟังกัน
มา รอลุ้นเลยเนี่ย
เนี่ยโดนแน่งวดเนี้ยไปขูดมาที่วัดพระบาทน้ำพุอ่ะ
ฮะญาติแกเป็นเอดส์เหรอ
เปล่าฉันแค่ไปขูดหวยมาฟังฟังฟัง
อ๋อกูก็นึกว่ามีใครเป็นเอดส์
อืม
มา
รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เมษายน
โดนโดนงวดเนี้ย
พุทธศักราช 2556 เลขที่ออก 8 4 3 8 4 6
เฮ้ย
8 4 3
ปิ่น
ตัวเดียวอ่ะ
โอ้โห
ได้ไง
แบบ
อ่ะ
ไหนอะเขาบอกว่ามันเด็ดมากเลยนะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วหมดหลายพันมากงวดนี้เฮ้ย
ไม่เอาแล้วกูจะไม่เล่นแล้วอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย ชีวิตไม่งน่าเศร้าเหลือเกิน
ทำไง
เฮ้ยเลนเอได้งานทำแล้วอ่ะ เงินดีมากเลยอ่ะ
อ๋อเราดีใจด้วยนะ
แล้วเลนอ่ะ อ้าวเหรอ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้